ลำไยของพี่ผู้ก็จะได้มาตรฐานคุณภาพดี จากการใช้ปุ๋ยนี่แหละ แล้วถ้าถามถึงว่าได้กำไรไหม ครึ่งนึงอะค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนค่ะ ทั้งหมดอะค่ะ ดีค่ะ พี่ชื่อชมพูสมพรนะคะ เรียกเล่นๆพี่ชมพู่ค่ะ พี่ปลูกลำไยอยู่บ้านเขาแหลมนาย หมู่สิบสาม ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว เป็นเกษตรกรมาก็ประมาณ สามสิบ กว่าปี ตอนแรกพี่ก็ปลูกพืชไร่ค่ะ ข้าวโพด มันสำปะหลัง แล้วเห็นว่าราคาท้องตลาดน่าจะไม่ค่อยดี ก็เลยเปลี่ยนมาปลูกพืชสวนเป็นลำไยอะค่ะ ปลูกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ค่ะ ประมาณ สี่พัน กว่าต้นค่ะ ตอนนี้ ในการปลูกลำไยระยะห่างของต้นมีหลายสูตรมากเลยค่ะ แล้วแต่ใครจะตัดสินใจเลือก แต่ที่พี่เลือกนี่คือ สิบสองคูณสิบสอง เอ่อ ตอนแรกๆก็จะได้ผลผลิตไม่เยอะ แต่พอเขาโตแล้วเขาก็จะให้ผลผลิตเต็มที่โดยที่เราไม่ต้องตัดเขาอีกเลย เรื่องระบบน้ำที่เราวางนะคะ คือต้องวางเป็นรูปแบบของวางสปริงเกอร์ค่ะ แต่เราต้องวางท่อก่อนให้พร้อม พร้อมเสร็จแล้วเราก็ถึงจะลงต้นลำไยอะค่ะ ปัญหาก็มีอยู่นะคะ ลำไยปัญหาเยอะมากเลยค่ะ บางทีก็ใบ ใบก็ไม่พร้อมเท่าไหร่หรอก แล้วก็มีมันจะมีแบบเพลี้ย เพลี้ยไฟอะค่ะ แล้วทำให้ใบเราหงิกหงิกอะ ปุ๋ยเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้ลำไยของเราสมบูรณ์ ถ้าสมบูรณ์แข็งแรงใบเราพร้อมแล้วเขียว มันก็จะทำให้ลำไยเราออกลูกออกผลผลิตที่ดีอะค่ะ หลังจากตัดแต่งกิ่ง พี่ผู้ก็จะใส่ยาล่ามีล่าสูตร สิบห้า เสมอ หนึ่ง กิโลต่อหนึ่งต้นค่ะ ต่อจากนั้นก็จะใส่ยาล่าลีว่าในตะบอสูตร สิบห้าศูนย์ศูนย์ ครึ่งกิโลต่อหนึ่งต้นค่ะ เนี่ยทำให้ส่งผลช่อยาวขนาดนี้เลยค่ะ เขาจะสมบูรณ์แข็งแรงมากเลยค่ะ และการติดเมล็ดเนี่ยก็จะเยอะกว่า เพื่อป้องกันการหลุดร่วงของดอก พี่ผู้ก็จะใช้ยาล่าลีว่าในตะบอสูตร สิบห้าศูนย์ศูนย์ ในอัตราการใช้ครึ่งกิโลต่อต้นค่ะ ตอนนี้ขณะนี้ลำไยพี่ผู้ถ้าหัวไม่ขีดแล้ว พี่ผู้ก็จะใช้ปุ๋ยยาล่าสูตร ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งกิโลต่อต้นค่ะ ร่วมกับยาล่าลีว่าในตะบอสูตร สิบห้าศูนย์ศูนย์ ครึ่งกิโลต่อหนึ่งต้นค่ะ ใช้เพื่อขยายลูกค่ะ ให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็สร้างเปลือกด้วยค่ะ ในการขยายลูกให้ผลโต พี่ผู้ใช้ปุ๋ยยาล่ามีล่าวินเนอร์ อัตราการใช้ หนึ่งกิโลต่อต้นค่ะ ใช้เพื่อขยายลูกให้ใหญ่ให้สวยให้งามน้ำหนักดีค่ะ ในการส่งออกลำไยของพี่ผู้เนาะ เก็บผลผลิตไปแล้ว ลำไยของพี่ผู้ก็จะได้มาตรฐานคุณภาพดี จากการใช้ปุ๋ยนี่แหละค่ะ แล้วก็ไปจีนอย่างเดียวเลยค่ะ เกรด เอ ค่ะ หนึ่งถึงสี่ ราคาอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทค่ะ จากที่พี่ทำมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ พี่ผู้ก็จะส่งออกไปประมาณ ร้อยกว่าตันหรือ สองร้อย ตัน ก็แล้วแต่ผลผลิตที่เราจะได้นะคะ แล้วถ้าถามถึงว่าได้กำไรไหม ก็ ครึ่งหนึ่งอะค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนค่ะทั้งหมดอะค่ะ พี่กลับมาเป็นเกษตรกรที่ปลูกลำไยเป็นชาวสวนที่มั่นใจมากเลยค่ะ เพราะที่พี่ทำมา แปด ปีแล้ว พี่สามารถมีเงินออมเงินเก็บช่วยเหลือตัวพี่เอง ช่วยเหลือครอบครัว ช่วยเหลือหลานๆ พี่มั่นใจมากเลยค่ะ ว่าพี่จะต้องทำสวนลำไยต่อไปค่ะ